นะครับ มีการยุบการย่นมีการเหี่ยวนะครับผมมีการเหี่ยว แต่ในเนื้อเหี่ยวก็จะมีความฉ่ำด้วยนะครับก็จะมีความฉ่ำไปด้วยนะครับพี่มินเพื่อน ตรงจุดนี้ก็จะเป็นการยุบการกร่อนนะครับผม การหลุดการล่อนการกร่อนของ เนื้อหามวลสารที่หลุดออกไปอันนี้เกิดจากธรรมชาตินะครับ เกิดจากธรรมชาติมากับพระเองนะครับไม่ใช่เพิ่งเกิดมานะครับผมเพิ่งมีการยุบไปนะครับอันนี้เกิด ตั้งแต่สร้างใหม่ๆครับผมก็จะมีการยุบแบบนี้ นะครับอาจจะเกิดจากแม่พิมพ์ก็ได้นะครับพี่พิมพ์ท่านครับนี่ครับเห็นไหมครับ ตรงฐาน ชั้นแรกนะครับผม ครับนี่ครับตรงฐานชั้นแรกครับก็จะมีคล้ายๆกับมีตรงจุดนี้แหว่งออกไปหน่อยนึงอันนี้เกิดจากแม่พิมพ์แน่นอนนะครับพี่พิมพ์เพื่อน เห็นไหมครับด้านซ้ายมือไม่ตรงกันนะครับแต่ด้านขวามือจะแหว่งนิดนึงนะครับ ก็เกิดจากแม่พิมพ์นะครับ ดูความฉ่ำความเหี่ยวนะครับผมความเหี่ยวของเนื้อหามวลสาร นะครับมีเม็ดคล้ายๆเม็ดไข่ปลานะครับอยู่ใต้ หูข้างซ้ายอยู่โคนหูข้างซ้ายองค์พระหรือว่าขวามือเราครับเป็นจุดเล็กๆเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ก็เกิดจากมวลสารครับผมเกิดจากมวลสารครับตอน กดแม่พิมพ์นะครับผม นะครับ สวยงามนะครับผมดูง่ายสวยงาม ดูง่ายสบายตา มีความฉ่ำนะครับตามร่องตามหลืบก็จะมี การงอกของเนื้อหามวลสารนะครับผมงอกโผล่ขึ้นมาตาม ซอกตามหลืบต่างๆนะครับดูง่ายนะครับผมดูง่ายสบายตาว่าพระ อายุถึงแน่นอนครับผมส่วนตัวผมนะครับมาดูด้านหลังครับ นะครับด้านหลังก็จะคล้ายๆกับ เป็นรอยคล้ายๆกับลายมือของเรานะครับผมคล้ายๆกับลายมือของคนของมนุษย์นะครับกดลงไปตาม ด้านหลังนะครับผม นี่ครับ จะเป็นลายๆคล้ายๆกับลายนิ้วมือนะครับผมเห็นไหมครับเป็นขึ้นคล้ายๆกับลายนิ้วมือ ก็อาจเป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นลายนิ้วมือตอน พระยังไม่แห้งดีพอนะครับ อันนี้ก็อาจจะใช่หรือว่า กดพระออกมาจากแม่พิมพ์ก็อาจจะใช่นะครับผมเพราะว่าเกิดไม่ทัน แต่ที่แน่คือดูเนื้อหามวลสารแล้วเก่าธรรมชาติดีนะครับ ไม่ใช่พระแต่งมาครับผมพระเป็นพระที่เก่าจริงๆนะครับพี่พินเพื่อน ดูปูนสุกปูนดิบนะครับจะไม่เป็นเนื้อโทนเดียวกันนะครับ จะแยกกันอยู่นะครับผมเป็นจุดใครจุดมันนะครับ สุกก็อยู่ส่วนสุกดิบก็อยู่ส่วนดิบนะครับ ก็จะมีการยุบการย่นนะครับผมด้านหลังด้านขอบข้าง เป็นเรื่องธรรมดา บางจุดก็จะมีการยุบเห็นไหมครับ ยุบลงไปก็จะเป็นโพรงลงไปกล้องส่องดูก็เหมือนกับคล้ายๆเป็นถ้ำนะครับผมเหมือนกับถ้ำนี่แหละ <laughs> แล้วก็จะมีคราบคล้ายๆกับยุ้งเมือง คราบฝุ่นคราบอะไรครับอุดตามร่องอีกทีนะครับผมอุดเข้าไปด้านในของร่องที่เป็นรอยยุบนะครับพี่พินเพื่อนครับ นะครับ เม็ดมวลสารก็มีนะครับผมสีดำสีแดง มีหลากหลายสีนะครับด้านหลังแท้ดูง่ายนะครับผมสบายตา นะครับ ขอบข้าง ก็ดูง่ายสบายตาพี่ปินเพื่อน นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยยุบนะครับผม รอยยุบของมวลสารนะครับ เพราะพระอายุเป็นร้อยปีนะครับผม ก็จะมีการยุบการย่อการย่นเป็นธรรมดา ของสภาพแปรปรวนนะครับผมของอากาศดินฟ้าอากาศผ่านมาเป็นร้อยปีก็เป็นเรื่องธรรมดาของ เนื้อหามวลสาร ทางด้านนี้จะไม่ค่อยมีการยุบเท่าไหร่นะครับผม นะครับ โทนสีครับผมโทนสีคราบ ปูนสุกปูนดิบก็จะเห็นนะครับเป็นการเหี่ยวการ ยุบการย่นนะครับบางจุดก็จะเป็นเม็ดมวลสารอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ย อุดตามร่องตามหลืบ สบายตาครับพระองค์นี้ดูสบายตามากนะครับพี่เพื่อน เนี่ยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง มีองค์เดียวครับเหลืออยู่องค์เดียวแต่ก็ ท่านใดที่สนใจอยากจะเช่าหาบูชาก็ติดต่อโดยตรงได้นะครับผมจะทิ้ง ID Line ไว้ด้านล่างนะครับผม ท่านใดที่อยากจะเพิ่มเพื่อนก็ สแกนเข้ามาได้นะครับผมสแกน ID Line เข้ามาได้หรือว่าจะติดต่อทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับผมทิ้งไว้ ด้านล่างนะครับผม <coughs> ครับต้องขออภัยครับหวัดลงคอแล้วครับพี่วินเพื่อนครับอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็ ไป พบหมอแล้วครับไม่ไหวแล้วครับเป็นมาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วครับพี่วินเพื่อน ครับสุดท้ายก็ขอบารมี องค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับผม แห่งวัดระฆัง วัด ระฆังทั้งวัดบางขุนพรหมทั้งวัดเกศชโยนี่แหละครับและก็หลายๆวัดนะครับผมเพราะว่าท่านสร้างพระมาหลายวัดซะเหลือเกินนะครับ วัดสองคลองก็ใช่นะครับผม วัดใหม่โอ้หลายครับทั้งวัดเก่าวัดใหม่วัดที่ยังไม่ ลงในบันทึกประวัติไว้ก็มีนะครับผมที่ยังไม่ได้ตีแผ่ได้เผยแผ่ให้ สื่อ หลายๆช่องได้รับ ทราบก็มีเยอะนะครับผมมีเยอะเพราะว่าท่านจะสร้าง บารมีได้โอ้โหไม่ธรรมดานะครับผมท่านไม่ธรรมดาครับผมสมเด็จพระพุทธจารย์ท่านนะครับผม ครับสุดท้ายขอสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับผมจงปกปักรักษาคุ้มครองให้พี่ๆเพื่อน ที่เข้ามารับชมช่องของศรัทธา Channel 1977 ให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับผมพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ